大家好 สวัสดีนักเรียนทุกๆคนเลยนะคะสำหรับวันนี้วิชาภาษาจีนนะคะ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับคำว่านี่คือจุดๆๆนะคะ นี่คือจุดๆๆแต่อันดับแรกเรามาทบทวนความจำของเราก่อนค่ะ เราจะมาทบทวนคำศัพท์เกี่ยวกับสมาชิกในครอบครัวนะคะจำได้ไหมเอ่ยสมาชิกในครอบครัวมีใครบ้างเอ่ยต้องมีปู่ย่ามีพ่อแม่ใช่ไหมคะเรามาดูกันสิ คนแรกอันนี้คือครอบครัวเฟินนะคะ ก็คือครอบครัวเฟินเฟินนั่นเอง อันนี้คือครอบครัวของเฟินเฟินมีใครบ้างคะ มีปู่ใช่ไหม มีย่า มีพ่อ มีแม่ และมีเฟินเฟินใช่ไหมคะ เฟินเฟินก็คือเด็กผู้หญิงในวงกลมสีแดงนี่เองเรามาดูอันดับแรกค่ะ อันนี้เป็นคำศัพท์สองคำนะคะ ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะ ฝั่งซ้ายออกเสียงว่า เย่เย่ เย่เย่แปลว่าคุณปู่หรือคุณตานะคะ เย่เย่ เย่เย่นักเรียนออกเสียงตามเราชื่อค่ะ เย่เย่ เย่เย่ดีมากค่ะ ต่อมานะคะ ฝั่งขวาก็จะคือคำว่าไหนนาย ไหนนายแปลว่าคุณยายหรือว่าแปลว่าคุณย่านั่นเองค่ะทีนี้รอบนี้นักเรียนออกเสียงตามเราชื่อนะคะไหนนาย ไหนนายงงไหมคะคำศัพท์สองคำนี้ เย่เย่กับไหนนายนะ ต่อมาอันนี้เราน่าจะคุ้นเคยดีนะคะ ฝั่งซ้ายคือคำว่า ป้าปะ ป้าปะนักเรียนพูดตามเราช่วยนะคะ ป้าปะ ป้าปะคำว่าป้าปะแปลว่าอะไรคะจำได้ไหมแปลว่าคุณพ่อนั่นเองค่ะ และฝั่งขวาคำว่ามาม่า มาม่า มาม่าแปลว่าอะไรคะ ถูกต้องค่ะ มาม่าก็คือคำว่าคุณแม่นั่นเองค่ะ คุณแม่นักเรียนอ่านออกเสียงตามเราใช่นะคะ มาม่า มาม่าดีมากค่ะ ต่อมาฝั่งซ้ายออกเสียงว่าเกื้อเกือ เกื้อเกือแปลว่าพี่ชายนะคะ เกื้อเกือทีนี้นักเรียนออกเสียงตามเราช่วยนะ เกื้อเกือ เกื้อเกือต่อมามีพี่ชายแล้วก็ต้องมีน้องชายนะคะ น้องชายอยู่ฝั่งขวามือนี่เอง น้องชายภาษาจีนออกเสียงว่าตี้ตี้ ตี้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 แปลว่าน้องชายนะคะ ทีนี้นักเรียนออกเสียงตามเราช่วยนะ ตี้ตี้ 弟弟 ดีมากค่ะ 哥哥พี่ชาย 弟弟น้องชาย โอเคไหมคะ ต่อมา มีพี่ชายน้องชายก็ต้องมีพี่สาวน้องสาวถูกต้องไหมคะ พี่สาวอยู่ฝั่งทางซ้ายเลย พี่สาวออกเสียงว่า เจี๋ยเจี๋ย เจี๋ยเจี๋ย นักเรียนออกเสียงตามเราชื่อค่ะ เจี๋ยเจี๋ย เจี๋ยเจี๋ย ก็คือแปลว่าพี่สาวนั่นเองนะคะ ต่อมา 妹妹妹妹แปลว่าน้องสาวนะคะนักเรียนออกเสียงตามเราช่วยนะ妹妹妹妹สังเกตไหมคะ เราจะไปเร็วนะ เพราะว่าคำศัพท์พวกนี้เป็นคำศัพท์ที่เราเคยเรียนมาแล้วนะคะ เราจะทบทวนให้นิดหน่อยเท่านั้นเอง ฝั่งซ้ายคือเจี๋ยเจี๋ยฝั่งขวาคือ妹妹นะคะ พี่สาวน้องสาว ทีนี้มาดูหน้านี้นะคะมาดูก่อน อันนี้คืออะไรเอ่ย เรามาดูมีทั้งหมด 3 รูปนะ อันนี้ 3 รูปนี้เป็นคำศัพท์ที่เราเคยเรียนมาแล้วทั้งหมดนะคะ อันแรกคืออะไรเอ่ย อันแรกคือพิซซ่าใช่ไหมคะ พิซซ่าภาษาจีนพูดว่า ปีซ่า ปีซ่า อันที่สองคือแฮมเบอร์เกอร์นะคะ แฮมเบอร์เกอร์ แฮมเบอร์เกอร์ภาษาจีนออกเสียงว่าฮั่นเป๋อ ฮั่นเป๋อ และอย่างสุดท้ายคือชานมค่ะนักเรียน ชานมภาษาจีนออกเสียงว่ายังไงคะ นึกออกไหม ติ๊กตอก ติ๊กตอก ชานมนะคะ ภาษาจีนออกเสียงว่า 奶茶奶茶 สำหรับคำศัพท์ที่เราจะเรียนวันนี้ ประโยคที่เราจะเรียนวันนี้ก็คือคำว่า这是จุดจุดจุด这是จุดจุดจุดเห็นไหมคะ อยู่ข้างบน คำว่า这是แปลว่านี่คือนะคะ แปลว่านี่คือ อย่างเช่นเราจะบอกว่าเราดูรูปแรกก่อนเลย นี่คือพิซซ่าใช่ไหมคะ เราจะพูดภาษาจีนได้ว่าไง เราก็จะพูดว่า这是比萨这是比萨เห็นไหมคะ这是แปลว่านี่คือปีซ่าก็แปลว่าพิซซ่า รวมกันเป็น这是比萨นี่คือพิซซ่านั่นเอง โอเคไหมคะ这是比萨และถ้าจะบอกว่านี่คือแฮมเบอร์เกอร์ล่ะคะ นี่คือแฮมเบอร์เกอร์ ก็ต้องพูดว่า这是汉堡这是汉堡เห็นไหมคะ这是汉堡ก็คือนี่คือแฮมเบอร์เกอร์ และอย่างสุดท้ายค่ะ ชานมของเราก็ต้องเป็น这是奶茶这是奶茶เห็นไหมคะ ก็คือนี่คือชานมนั่นเองค่ะ แล้วถ้าย้อนกลับไปในรูปครอบครัวเมื่อตะกี้ ถ้าสมมติว่าจะบอกว่าเราย้อนกลับไปนิดนึงเนาะ อ่ะ อันนี้ละกัน ถ้าจะบอกว่าฝั่งซ้ายก่อนนะ นี่คือพี่สาวนะคะ นี่คือพี่สาว ภาษาจีนจะพูดว่าไงเอ่ย เราก็ต้องพูดว่า这是姐姐这是姐姐เห็นไหมคะ เอา这是มาก่อนนะ และตามด้วยสิ่งสิ่งนั้นหรือว่าคนคนนั้น โอเคไหมคะ อ่ะ ต่อมาลองถ้าบอกว่านี่คือน้องสาวล่ะคะ นี่คือน้องสาว ภาษาจีนก็จะพูดว่า这是妹妹这是妹妹ถูกต้องไหมคะ ก็คือนี่คือน้องสาวนะ อ่ะ ต่อมาเรามาดูครอบครัวนะคะ ครอบครัวของอาเฟินหรือว่าเฟินเฟินที่เราอ่านชื่อไปเมื่อตะกี้ ทีนี้ให้นักเรียนบอกทีละคนเลยนะคะ บอกว่าสมาชิกในครอบครัวของเฟินเฟินเนี่ยมีใครบ้าง โอเคไหมคะ เริ่มจากฝั่งซ้ายสุดคนนี้เลย นักเรียนคิดว่าคนนี้คือใครคะ คนนี้แน่นอนจะต้องเป็นคุณปู่ใช่ไหมคะ คุณปู่ภาษาจีนออกเสียงว่าเหย่เย่ เหย่เย่ ถ้าจะบอกว่านี่คือคุณปู่ก็ต้องพูดว่าไงคะ这是爷爷这是爷爷เห็นไหมคะ แปลว่านี่คือคุณปู่ คนที่สองต่อมา นี่คือใครคะ นี่คือคุณพ่อใช่ไหมคะ นี่คือคุณพ่อ นี่คือคุณพ่อภาษาจีน ออกเสียงว่ายังไงคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ก็ต้องเป็น这是爸爸这是爸爸เห็นไหมคะ ก็คือนี่คือคุณพ่อ และคนต่อมาข้างๆคุณพ่อเลยก็ต้องเป็นใครคะ คุณแม่ใช่ไหมคะ คุณแม่ แล้วทีนี้เราจะพูดประโยคภาษาจีนว่ายังไงเอ่ย ว่านี่คือคุณแม่ เราก็ต้องพูดว่า这是妈妈这是妈妈เห็นไหมคะ这是妈妈ก็แปลว่าคุณแม่นั่นเอง และฝั่งขวา ฝั่งซ้ายสุดเรามีคุณปู่ใช่ไหมคะ ฝั่งขวาก็ต้องเป็นคุณย่านั่นเอง คุณย่าภาษาจีนออกเสียงว่ายังไงคะ ไหนนายใช่ไหม ไหนนาย ถ้าจะบอกว่านี่คือคุณย่าก็ต้องพูดว่า这是奶奶这是奶奶และสุดท้ายคืออาเฟินนี่เองค่ะ ก็คือเฟินเฟินนี่เอง เราจะต้องบอกว่าไงคะว่านี่คือเฟินเฟิน ก็ต้องพูดว่า这是芬芬这是芬芬หรือว่า这是我这是我จำได้ไหมคะคำว่า我แปลว่าอะไรเอ่ย我แปลว่าฉันใช่ไหมคะ我แปลว่าฉัน คำว่า这是我ก็แปลว่านี่คือฉันโอเคไหมคะ这是我นี่คือฉันหรือว่า这是芬芬ก็สามารถพูดได้นะคะก็คือบอกว่านี่คือเฟินเฟินใช่ไหมคะ这是芬芬มีนักเรียนคนไหนพูดประโยคถูกต้องทั้งหมดมีไหมคะถ้าถูกต้องทั้งหมดเราจะเตียนจ้านให้เลยนะ ต่อมาคือการบ้านนะคะ ต่อมาคือการบ้านให้นักเรียนนำคำศัพท์ที่กำหนดให้เติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องโอเคไหมคะ มีคำว่าป้าป่ะ ป้าป่ะมีคำว่ามาม่า มาม่า มีคำว่า我我และมีคำว่าตี้ตี้ ตี้ตี้โอเคไหมคะ แล้วลองสังเกตนะคะคำว่าเจ้อชื่อคำว่านี่คือนี่คือจะใช้ กับสิ่งของที่อยู่ใกล้เราหรือว่าอยู่ไกลคะเราช่วยถามก่อน คำว่านี่คือหรือคำว่าเจ้อชื่อจะใช้กับสิ่งของหรือว่าคนที่อยู่ใกล้เราโอเคไหมคะ อย่างเช่น พ่ออยู่ข้างๆเราเราก็จะบอกว่า这是爸爸ก็คือนี่คือพ่อโอเคไหมคะนี่คือพ่อก็คือสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราที่อยู่ไม่ไกลมากโอเคไหมคะ การบ้านอันนี้ก็ไม่ยากนะก็คือให้นักเรียนเอามาเติมเท่านั้นเองนะคะเอาภาษาจีนมาเติมนะคะเขียนเป็นภาษาจีนนะโอเคไหม สำหรับวันนี้นะคะเราชูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ谢谢大家拜拜。